สวัสดีครับพี่ชาย สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะครับผมมีวัตถุมงคลนะครับ มาแบ่งปันที่พี่นะครับ วันนี้มีมาให้รับชมอีก 20 รายการเหมือนเดิม หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ครับก็จะเป็นพระปิดตานะครับ รุ่นนี้ฮะรุ่นรวยเอ้ยรุ่นล้านรวยๆพี่นะจัดสร้างโดยนะครับสวนสงฆ์เกเปะนะครับหรือสวนสงฆ์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับรุ่นนี้ก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พุทธาภิเษกแล้วก็นะมียันเขียนยันอักขระด้านหลังฮะเดี๋ยวถ้าหากชอบถูกใจรายการไหนนะทักมาได้เลยพี่ชายนะ ได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะ เป็นหมายเลขเดียวกันหรือโทรได้เลยนะพี่นะ หรือจะขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะฮะเดี๋ยวน้องจัดการถ่ายรูปสวยๆนะให้พี่ๆได้เลยนะครับ รายการแรกครับเปิดออกมาพี่รายการที่หนึ่งรายการที่เป็นเนื้อเทาผงธูปโรยจีวรสายสิญจน์อุดโครสนะฮะเลข code number หมายเลข19รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับ240 บาทครับรายการที่1นะครับแจ้งก่อนนะพี่นะ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่ 290 บาทนะครับไม่รวมจะส่งนะพี่นะ อันนี้คือราคาวัดนะพี่นะ อันนี้ไม่ใช่ราคาผมนะ ราคาผมนะครับถ้าใครอยากได้นะครับนะ ติดตามได้เลยพี่ชายนะครับ น้องแบ่งปันให้บางองค์ก็ขาดทุน บางองค์ก็ขอบวกนิดหนึ่งตาม เรียกว่าตามรายการนะครับนะโอเคพี่องค์นี้ 240 บาทครับ รายการที่1ฮะ รายการที่2ครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมหาเทพสายรุ้งหน้ากากทองแดงตะกรุดทองทิพย์9ดอกครับรายการนี้เลข code number หมายเลข22เลขเบิ้ลฮะตะกรุด9ดอกด้านหลัง3กษัตริย์ครับโอ้โหหน้ากากทองแดงด้วยรายการนี้เอาไป400บาทพี่ชายเอาไป400บาทครับเลขเบิ้ลครับนามหมายเลข22เลขสวยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่นะ เป็นรายการที่3นะพี่จ๋านะครับ รายการที่3ขออนุญาตเปิดขึ้นมา รายการนี้เป็นเนื้อมนไพลีพินาศองค์เหลืองตะกรุดทองทิพย์อีก9ดอกครับ ด้านหลังนะครับปิดแผ่นทองกระเปลวเต็มแผ่นพี่นะเลข code number 29โอ้โหองค์นี้สวยๆเลยพี่จ๋ารายการนี้นะครับก็ขอแบ่งปันที่400บาทเหมือนกันฮะรายการนี้ฮะรายการที่3ฮะ ต่อมารายการที่4ครับ รายการที่4ครับมาลุยกันต่อพี่จ๋ารายการนี้เป็นเนื้อเทพนะฮะมหานาทีองค์แดงครับนะฮะกำกุดทองทิพย์9ดอกกำลายทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรมือแผ่นทองจีวรสสินหลังฝังตะกรุดอีก5ดอกครับเลข code number หมายเลข2ฮะไม่ code number หมายเลข2วะพี่ แป๊บหนึ่งนะครับ เลข code number หมายเลข2นะพี่นะ นี่ฮะหมายเลขรองแม่ทัพฮะรายการนี้ก็เปิดแบ่งปันพี่ๆนะครับที่450บาทนะครับดูฮะตะกรุดจัดเต็มนะพี่นะนี่ฮะกำไลข้อมือปิดหน้าปิดข้าวหลามตัดนะฮะองค์นี้450บาทครับพี่ชายรายการที่4ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่5ครับ รายการที่5ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้ เป็นเนื้อมนไพลีพินาศองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์9ดอกหลังปิดเป็นทองเปลวนะครับเต็มแผ่นหลังเลข code number หมายเลข1หมายเลขแม่ทัพครับพี่ชายรายการนี้เลขแม่ทัพด้วยนะครับขอที่380 บาทพอนะครับขอเลข1ขอเลข1อีก30 บาทน่าเอาไปที่380 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่6ฮะ รายการที่6ครับเปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมนไพลีพินาศนะครับรายการนี้องค์แดงด้วยนะครับตะกรุดทองทิพย์9ดอกหลังปิดแผ่นทองคำเปลวเต็มแผ่นนะฮะโอ้โห เลข code number หมายเลข29ครับรายการนี้นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับองค์นี้เอาไปฮะ350 บาทพอ350 บาทพอพี่ชายรายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่จ๋านะรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่7นะฮะ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชมพูโรยตะไบทองตะกรุดทองทิพย์4ดอกกำไลทองคู่เลข code number หมายเลข22เลขเบิ้ลรายการนี้เอาไป250 บาทพอครับพี่ชายรายการที่8รายการที่7ฮะนี่ฮะโอ้โหทุ่มๆพี่ชายเอาไปเลยครับทุ่มๆเนี่ยน้องแบ่งปันให้นะครับ แป๊บนึงพี่นะเก็บ แป๊บนึงนะครับ ต่อมาครับรายการที่8ฮะ รายการที่8เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อองค์มหาสมุทรเจ้าน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์9ดอกครับกำไลทองทิพย์คู่ฝังมุนนะจีวรสายสิญจน์ฮะโอ้โหนะสวยๆเลยรายการนี้เลข code number นะหมายเลข4พี่จ๋า เลข code number หมายเลข4สวยๆนะฮะ โอ้โห นี่ฮะรายการนี้นะเอาไป350 บาทพอนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมาครับรายการโอ้โหมาเลยครับ รายการนี้เนื้อมหาเทพนะครับ ปฐพีนะครับองค์มนจีดำนี้ตะกรุดทองทิพย์9ดอกฮะ ด้านหน้าหน้ากากทองคำครับนะดังฝังเม็ดนาคปกครับ โอ้โหรายการนี้ครับเหมือนเดิมพี่ชายหน้ากากหนาๆฮะองค์นี้ขอ 2,500 บาทพี่ชาย 2,500 บาทครับพี่ชายรายการที่9ครับโอ้โหทุ่มๆฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10ฮะ รายการที่10นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมานะพี่นะ รายการที่10ครับโอ้โห รายการที่10รายการเป็นเนื้อเขียวมณีหยกโรยตะไบทองฝังหมุดนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข14ครับรายการนี้ขอ220บาทครับพี่ชายรายการที่10ฮะ ต่อมาครับรายการที่12ฮะ รายการที่11ฮะรายการที่11เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการที่เป็นเนื้อมหาปฐมพีนะฮะ เนื้อหาปัตตภีนะครับองค์ดำตะกรุดทองคำ2ดอกตะกรุดเงินอีก8ดอกพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8เลขรวยพี่รายการนี้ตะกรุดทองคำด้วยฮะรายการที่11นะครับองค์นี้ต้องขอที่นะฮะ 1,000 บาทนะพี่นะรายการนี้ตะกรุดทองคำ2ดอกเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อเทพนะฮะมหานาทีองค์ดำตะกรุดทองทิพย์8ดอกกำไลทองทิพย์คู่นะครับสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุด3กษัตริย์เลขค้นเบอร์หมายเลข11ฮะ <coughs> รายการนี้ขอ450บาทครับนะสวยๆเลยพี่ชายนี่ครับเลข11ด้วยนะครับ450บาทฮะ ต่อมาครับรายการที่13รายการที่13เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อเทพมหานาที องค์ขาวตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรครับ เลขค้นเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวหลักเดียวครับรายการนี้ฮะเอาไป380บาทพี่ใหญ่นะสวยงามพี่องค์นี้นะครับ380บาทครับรายการที่13ครับ ต่อมารายการที่14ครับรายการที่14เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเทพอัคคีองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์9ดอก หลังฝังตะกรุดทองทิพย์5ดอก เลขค้นเบอร์หมายเลข4ครับรายการนี้380บาทเหมือนเดิมพี่380บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายนะครับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15รายการที่15เปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้อมหานาทีนะครับเทพมหานาทีองค์น้ำตาลจินดามณีตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองคำคู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดอีก5ดอกครับเลขค้นเบอร์หมายเลข28รายการนี้กำไลทองคำคู่องค์นี้ผมขอที่900บาทพี่ชายองค์นี้ขอ900บาทพอครับนะฮะสวยๆเลยพี่จ๋านะครับต่อมารายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อมนต์มหาสมุทรองค์ขาวตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองคำคู่กำไลทองทิพย์คู่ฝังหมุดณจีวรสายสิญจน์เลข code number หมายเลข2รองแม่ทัพรายการนี้เอาไป400บาทพอพี่เอาไป400บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่16ฮะ ต่อมารายการที่17รายการที่17เปิดขึ้นมารายการนี้เป็นเนื้อองค์นะฮะมหาปัตภีองค์เหลืองตะกรุดเงิน8ดอกเลข code number หมายเลข6กระดกซับฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายผมแบ่งปันให้พี่นะครับตะกรุดเงิน8ดอกนะองค์นี้นะรายการนี้ขอที่400พี่ชายนะครับตะกรุดเงิน8ดอกนะพี่จ๋านะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่เป็นรายการที่18ฮะ รายการที่18เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห มาเลยฮะรายการนี้หุ้มแผ่นทองคำเปลวตะกรุดเงิน2ดอกกำไลเงินคู่ฝังเพชรฮะโอ้โหองค์นี้ที่สวยฮะ องค์นี้สวยๆเลยพี่จ๋านี่ครับอันนี้กี่ผง นี่ครับนะองค์นี้ที่สวยเลยเลข code number ฮะหมายเลขอะไรพี่โอ้โหเลข code number หมายเลข8นะฮะหุ้มทองคำเปลวฮะ หุ้มนะฮะหุ้มแผ่นทองคำนี่ครับนี่รายการนี้ครับตะกรุดเงิน2ดอกด้วย นะฮะอ๋อนี่ไงผมไม่เห็น กำไรเงินตรงนี้ด้วยแล้วหุ้มเงินอีกโอ้โหกำไรเงินแล้วก็แข้งเงินอีกแล้วก็หุ้มทองอีกโอ้โหหุ้มนี่ฮะนี่ฮะตามนี้เลยพี่นะฮะหุ้มแผ่นทองคำเปลวฮะโอ้โห สวยจัดพี่รายการที่เลข8เลขรวยฮะรายการที่ผมขอนี่ครับรายการที่จบไปเป็นพันนะครับผมขอที่ 1,400 บาท 1,400 บาทพอครับพี่ชายรายการที่18ฮะ ต่อมารายการที่19ครับรองสุดท้ายครับ รายการที่19รองสุดท้ายใครอยากจะลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นเหลือไม่มากแล้วพี่ลุ้นเหลือมัน 6-7 องค์สุดท้ายแล้วนะพี่นะลุ้นละ350 บาทนะครับต่อมารายการที่9รายการที่เป็นเนื้อมนต์สะกดทับองค์น้ำเงินตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์คู่สะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรฮะ เลข code number นะครับหมายเลข19รายการนี้ฮะ400 บาท400 บาทพอวิชารายการที่19ต่อมารายการสุดท้ายครับรายการที่20รายการสุดท้าย รายการที่20เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาสมุทรนะครับมนต์มหาสมุทรองค์แดงตะกรุดทองทิพย์9ดอกกำไลทองทิพย์คู่ฝังหมุดนะแล้วเลข code number นี่ครับหมายเลข18ฮะ นี่ฮะรายการนี้ครับรายการที่20นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆรายการนี้ขอที่380 บาทนะครับ380 บาทครับพี่ชายนะครับต่อมารายการที่21นะครับนะเปิด2องค์พี่เหลือ2องค์ ทีเดียวเลยนะครับรายการ21เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการ21เปิดขึ้นมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อเทพสุริยันองค์ดำตะกรุดทองทิพย์9ดอกนะครับสะดือแผ่นทองข้าวหลามตัดฝังเพชรมือแผ่นทองจีวรสายสิญจน์หลังฝังตะกรุดเงินแท้5ดอกเลข code number หมายเลข19ฮะโอ้โห องค์นี้ครับ500บาทนะพี่ชายองค์นี้500บาทครับรายการจัดเต็มนะครับรายการที่21นะครับ ต่อมาครับรายการที่22รายการสุดท้ายครับ รายการที่22รายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะ โอ้โห รายการ22รายการนี้เป็นเนื้อหุ้มแผ่นทองคำเปลวฮะแท้ครับไม่มีตะกรุดเงินนะพี่องค์นี้ เลข code number นะครับหมายเลข24และ29พี่นี่ฮะ รายการนี้รับไปครับพี่ชายองค์นี้ขอที่ 1,000นะฮะองค์นี้ขอที่ 1,000 บาทพี่ชายรายการที่22ฮะโอ้โห นะครับ นะสำหรับนี้ก็มี22รายการพี่ชายลองเลือกชมดูนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID ไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ